สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Stellar Blade กับน้องอีฟคนเดิมชุดบิกินี่ <laughs> ทุยบิกินี่ชุดเดิมนะครับ หลังจาก part แล้วที่เราเรียนรู้การตกปลาไปแล้วนะ แล้วก็ผมก็ได้มาไล่ทำ quest นะ ครับ
It should be useful.
quest ที่เกี่ยวกับปลานะ จน ทำไปแล้ว2 quest นะครับ จริงๆอัดไปแล้วล่ะ แต่ว่าเสียงไมค์ผมมันหายนะ ก็เลย ไม่ได้อัพไว้ให้ดูนะครับ เรามาทำ quest ต่อไปเลยครับน่าจะเป็น quest ที่ ปลดล็อกเหยื่อมหัศจรรย์นะ โอเครับ quest ไปก่อนครับ
If I combine these notes, I can get a hold of some fantastic bait.
Quest นี้ฉันจะให้รางวัลแก่คุณอย่างงามหากคุณทิ้งข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อมหัศจรรย์นี้ไว้นะ ก็คือต้องเพิ่มสารานุกรมปลานะครับ 20 รายการโดยการจับปลาที่แตกต่างกัน 20 ชนิด และไปหาใครตรงที่โอเอซิสนะ แล้วก็2นะครับ ไปรับข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อมหัศจรรย์จากใคร โอเค คือต้องตกให้ได้ 20 ตัว ต่างประเภทกันนะครับ แล้วก็ไปหาโรซานนักค้าข้อมูลในไซโยนก็คือคนที่อยู่ข้างๆเรา ซื้อข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อมหัศจรรย์จากโรซาน ฉันจะได้รับรางวัลเมื่อไหร่ ฉันจะติดตามคุณไปจนสุดขอบโลก ถ้ามันจะทำให้ฉันได้รางวัลจากคุณ บันทึกจากผู้ว่าจ้างนะครับ ผู้ว่าจ้างจมน้ำตายขณะตกปลา ในโรงงานในดินแดนร้าง อ๋อโรงงานที่เราไปตก มืดๆนะไง ฉันได้รับรางวัลจากการชำระ โดยสินทรัพย์ของผู้ว่าจ้าง ใครก็ตามที่ค้นพบเหยื่อมหัศจรรย์สามารถรับสมบัติที่เหลือของเขาไปได้เลย โอเค จัดไปนี่นะ ต้องมาซื้อข้อมูลจากนะคะข้อมูลอีกทีหนึ่งก็คือคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะ โอเคงั้นเราก็ ไปตกปลากันต่อครับ ตกปลาข้างๆใครเลยนะ จะได้ข้างๆใคร <laughs> ตกปลาข้างใครครับ ไป ทะเลมหาทะเลทรายกันครับ ไปมหาทะเลทรายกัน แล้วไปหาใคร โอเค ลงลิฟต์มาละ วันนี้ฉันจะตกปลาได้20 ชนิดหรือเปล่านะ นี่ ปลางอนซะด้วย ปลางอนนะครับ โอเค ที่เราต้องตกตอนนี้มี20 ชนิด ตอนนี้เรามี16บวก8เป็น14ครับ14บวก3เป็น17ครับ ตกอีกแค่3ชนิดนะ อยากทำมาก quest นี้ วิ่ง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 อย่างพี่อีฟวิ่งอย่างพี่อีฟวิ่ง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 อย่างน้องอีฟวิ่งอย่างน้องอีฟ เดินทางด่วนไป ขี้เกียจวิ่งอะเดี๋ยวส้นสูงพัง โอ้ยซิด Let's go ครับ อย่าให้เสียเวลา อย่าให้เสียเวลาวิ่งเดี๋ยวส้นสูงมันพัง ว่ายน้ำไปแล้วกัน น้องอีฟ ว่ายน้ำไปน้องอีฟ โอเค พักผ่อนหย่อนใจมาถึงโซนโอเอซิสละเสียงเพลงโคตรผ่อนคลายครับ ตกที่ประจำของเรานะครับ ผมจะอันนี้แล้วกันนะ ผมจะพยายามใช้เหยื่อสำหรับปลาใหญ่นะครับ เพราะว่าปลาใหญ่ มันน่าจะกินเราเพราะว่าปลาใหญ่เรายังปลดล็อกแค่2ชนิดนะ ปลาใหญ่ก็คือปลาหันชิ้นครับปลาเล็กมันปลาใหญ่มันกินปลาเล็กอยู่แล้วนะ ตกที่ประจำเราครับผมลองไปตกที่อื่นแล้วมันมืดอะวิวมันไม่ค่อยสวยผมว่านี่สวยแล้วก็แบบ ผ่อนคลายดีครับเสียงเพลง ได้อยู่ข้างๆใครได้ตกปลาข้างใคร ฟังครับฟังเพลงครับ เฮ้ยปลากินปลากิน โอเค โอเค ปลากิน ลากเข้ามาลากเข้ามา ลากเข้ามาลากเข้ามาเอาชนะปลาให้ได้ มาครับ ตัวนี้แรงมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะ ปลาขนาดกลางก็เปล่าวะ ปลาอะไรวะ ปลาผีเสื้อได้แล้วครับตัวนี้ แต้มตอนนี้เรามีกี่เรามี 1,700 เนาะ
Ah,
มาดูกันว่า
Angie, the weather at the Oasis is.
As carefree as ever, I see.
เราจะซื้อ
So,
ข้อมูลตกปลาได้หรือเปล่านะ
what brings you?
ร้านค้าครับ โอเค เราซื้อขั้นนี้ได้แล้วครับเพิ่ม skill การตกปลานะครับซื้อไปครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้นะ โอเคแล้วมีเหยื่ออะไรให้ตกมาซื้อเหยื่อหนอนไปนิดนึงครับ เอาสัก10แล้วก็ปลาหันชิ้นสัก8 7แล้วกันโอเค
You're leaving?
ทีนี้ skill ตกปลาแล้วก็
If you find yourself thinking about me, stop by.
All right.
โหดขึ้นครับมาดูกันว่าจะโหดขึ้นแค่ไหนนะอัปเกรดละ ตกปลาข้างใคร ตกใครข้างปลา อยากได้ปลาตัวใหญ่สักตัววะวันนี้วะ สัก3ตัวก็ได้วันนี้ น้องอีใส่แว่นนี้ก็เจ๋งดีนะ part แล้วผมใส่แว่นกันแดดไว้ครับ เฮ้ยปลากินเหยื่อ เปลือกกินยาไปเกินยาปลากินเหยื่อ โอเค up skill แล้วมันเก่งขึ้นปะเนี่ย เหมือนว่าแรงที่เราเย่อปลามันง่ายขึ้นปะ เนี่ยดูดิ ดูดิ อย่าบอกว่าปลาตัวใหญ่นะ ปลาตัวเดิมเลย ไอปลาผีเสื้อ เองไม่ควรไปอยู่ในน้ำ เพราะว่าถ้าเองอยู่บนบกเองจะเป็นผีเสื้อนะครับ อยู่ในน้ำก็เลยกลายเป็นปลาผีเสื้อ ชมวิวกันต่อ ปลากินเหยื่อละ ทำไมได้แต่ปลากากวะปลาตัวเล็กวะ มันไม่คันมามือผมเลยเนี่ยดูดิ ตกแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ มายกปลา ได้ปลาทองวะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมที่นี่ได้แต่ปลาอะไรไม่รู้วะ ผมลองเปลี่ยนเหยื่อดูครับ นี่ขนาดผมอัปเกรดแล้วนะ อัปเกรด skill ตกปลานะผมได้แต่ปลาแบบ ปลาตัวเล็กอะ ลองเปลี่ยนมุมดู เกมนี้นะครับถ้าเราแบบ ถ้าสมมุติมันเป็นนี่เนาะ เป็นราวกั้นระเบียงนี่เนาะเวลาเรา มุมเนี่ยครับเราต้องการซูมเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแบบเลือนเลือนเลือนให้เรานะ ทะลุให้นะครับไม่บางนะ ค่อนข้างดีเลยโคตรชอบระบบนี้ของเกมเลย เปลี่ยนเหยื่อแล้วปลาไม่กินเลยวะ ปลามันเงียบเลยครับ ผมย้อมสีผมน้องอีฟให้ออกบอลบอลนิดหนึ่งนะครับจะได้เข้ากับบรรยากาศ ทะเลทรายนะ เพราะว่าน้องอีฟโดนแดดไปแรงนะครับก็เลยผมออกสีอ่อนๆไปเลย ใช้เหยื่อนี้แล้วเงียบเลยว่ะ อย่างเงียบอะทุกคนดูดิ อะไรวะ เดี๋ยวลองใช้แบบพิเศษดูแล้วกัน เหยื่อตัวปลาแบบพิเศษครับเผื่ออยากได้ปลาตัวใหญ่ครับ แพงด้วยนะเนี่ยเหยื่อตัวเนี้ย โอ้โหปลากินเลยว่ะทุกคน มา โอ้โหได้ปลากากอีกละ ไอปลาแรงน้อยๆเนี่ยปลากากแน่นอนครับ ฮึบโอ้โห โคตรเสียดายเหยื่อ มันอยากให้ผมเปลี่ยนที่ตกปะวะ ไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มกับค่าเหยื่อที่เสียไปเลยครับ เหยื่อเมื่อกี้มันใช้คะแนนแลกเยอะนะ จะได้ไหมเนี่ยอีก3ชนิดเนี่ยได้แต่ซ้ำๆครับ เฮ้ย มีเครื่องหมายตกใจวะมีเครื่องหมายตกใจวะ มีเครื่องหมายตกใจวะมีเครื่องหมายตกใจวะ ที่ผมเงียบไปผมใช้สมาธิอยู่นะครับ หมุนเข้ามาครับหมุนเข้ามาครับทันยังไงก็ทัน ได้กล่องโอ้โห กล่องแฟนซีเหยื่อตกปลาหน้าตา กล่องแฟนซีข้างใน น่าตื่นเต้นน่าดู ได้อะไรวะ โอ้โหวัตถุ พวกอัปเกรดของครับ ได้แต่อะไรไม่รู้ว่ะ อยากได้ปลา ตกยังไงให้ได้ปลาก่อนตอนเนี้ย ถ้าผมตกอีกพักหนึ่งนะถ้าผมยังไม่ได้ชนิดอื่นนะผมจะย้ายที่ตกครับ ตรงเนี้ยที่อยากตกเพราะว่าวิวมันดีเว้ยเนี่ยดูดิ ดูดิ ปลากินเหยื่อแล้วทุกคน ถ้าได้ปลาทองนี่กูเปลี่ยนที่จริงนะเนี่ย บอกเลย ดูนะครับ ปลาตีนโอ้ไม่ต่างกันเลย ทำไมมีแต่ปลาตัวเล็กวะผมพอละเลิก โคตรเซ็งนะครับ
Ah, Angel, the weather at the Oasis is.
ก่อนไปก็ซื้อเหยื่อไปหน่อย
As carefree as ever, I see.
So, what brings
ผมจะนี่แล้วกันครับ ใช้ ซื้อนี้ไปครับ ปลาหั่นชิ้นไปเยอะแล้วนะเพราะว่าปลาตัวใหญ่เรายังขาดอีกประมาณ 2-3 ชนิด อันนี้ 1,200 ว่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อแล้วกันครับเพิ่ม skill การตกปลา โอเค
You're
ไปก็ได้ครับ
leaving? If you find yourself thinking about me.
All right.
ผมจะไป อีกที่หนึ่งแล้วกัน ฮึบว่ายน้ำไปครับ ผมจะไปที่เอโดส7นะ มันมีที่ตกปลาอยู่ เอ้ยผมไปนี่ดีกว่าผมไปถ้ำดินแดนร้างดีกว่าครับ มันมีที่ตกปลา ว่ายไปครับว่ายไป โอเค ไปดินแดนร้างกันครับ ดินแดนร้างเคลื่อนยานไปดีกว่า โคตรเซ็งเลยสถานที่ดีแต่แบบ ตกได้แต่ปลากากอะ
Come back to the Tetrapod at any time.
เนี่ยผมเปลี่ยนชุดน้องลิลลี่มาใหม่ด้วยนะครับ ไปดินแดนร้างครับ ทีนี้ก็มันจะมีถ้ำอยู่แถวแถว ไอ อะไรวะ ตึกพลังงานแสงอาทิตย์อะ ชีมีถ้ำอยู่ตรงนั้นครับ เราวาร์ปไปได้ ว่าแต่แคมป์เราอยู่ไหนวะเนี่ย แคมป์เหมือนจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เนี่ย แคมป์อยู่ตรงนี้แล้วก็วาร์ปไป ตรงนี้ครับถ้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ เราก็วาร์ปมานี่ใกล้สุดละ หอคอยนะไม่ใช่ตึกพลังงานแสงอาทิตย์หอคอยพลังงานแสงอาทิตย์ ผมพูดผิดไป โอเคไป เรียน ตรงรถตรงรถ ยิงยาวยิงยาว เพลงพ่อทุกเพลงครับ แต่ว่าเวลาสู้บอสขอเพลงมันๆหน่อยแล้วกันนะ โอเคไม่สู้ใครสักคนครับวิ่งสับอย่างเดียว สับจนส้นสูงแตกเลย อันนี้ อ่ะ กูสู้กับมึงนิดหนึ่งก็ได้อยากสู้นักเหรอฮะ อยากสู้นักเหรออยากสู้นักเหรอ ไอมอนกีกี้ไอมอนกีกี้ไปไหนหมด ตายหมด อย่ามาขวางบ่อปลาอย่ามาขวางการตกปลาของฉันนะเว้ย โอเคถ้ำนี้ครับ ดูสงบดีข้อเสียอย่างเดียวก็คือ มันมืดนะที่นี่นะครับ ตกปลาตรงนี้ไม่ได้ มันมืดมาก ตกปลาตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ค่อนข้างสวยครับน้ำเป็นสีมรกตเลย แล้วก็มีองุ่นเรืองแสงอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ครับไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าองุ่นเรืองแสงซะด้วย ฟันก็ไม่ได้ครับ สแกนก็ไม่มีอะไร ตกปลาเลยแล้วกัน มันน่าจะสแกนได้นะว่ามีปลาอยู่ตรงไหนบ้างเราจะได้ตกไป อันนี้ผมใช้กุ้งนะครับ เริ่มจากกุ้งก่อน เฮ้ยปลากินเลยวะ มา โอ้โหปลากากอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อครับได้ปลากากแล้วครับ เนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กากเนี่ยได้กากของจริงครับกากนิวเคลียร์ เขาบอกว่าอะไรที่กลิ่นเหม็น ก็ให้หามา อะไรวะ ก็ให้หาฝามาครอบไว้แต่ทะเลไม่น่าจะเหมาะกับเป็นที่ ครอบกากนิวเคลียร์นะ ใช่เพราะว่าปลา มันครอบไม่ได้ครับมันอยู่ในน้ำครับ ได้ส่งกลิ่นเหม็นให้ปลา เป็นแน่แท้ อยากได้ปลาชนิดใหม่วะทุกคน มาไอปลา มา ไม่ยากเท่าไหร่ตัวนี้น่าจะขนาดกลาง น่าจะขนาดกลาง ลากเข้ามาแล้วครับฮึบ เฮ้ยชื่อขึ้นมาเอ้ยปลาชนิดใหม่ว่ะ ปลาแมคโคร นะ เป็นปลาขนาดกลางเราขาดอยู่หนึ่งตัวพอดีครับ บางส่วนอยู่ในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกนะ โอเคได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ ตอนนี้คือเราขาดอีก2ตัวนะจะทำ quest ได้โอเคปลาขนาดกลางเราได้ครบหมดละ ตอนนี้คือปลาขนาดกลางเหยื่อโปรดคือแมลงดิ้นไปมานะเพราะฉะนั้นผมจะ ใช้แค่ปลาหั่นชิ้นอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะจับปลาตัวใหญ่อีกกี่ตัววะ5ตัวอ๋อเป็น20นะเท่ากับว่าผมต้องตกปลาตัวใหญ่ให้ได้อีก2ตัวนะครับ ปลามหึมากับมโหฬารเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า งั้นผมก็จะ ใช้เหยื่อพิเศษปะ ลองใช้เหยื่อพิเศษปะ เผื่อมันจะได้มหึมา ลองดูนะครับ ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ ใช่ไหมอีฟ ทำไมโดรนมันไม่ส่องไฟให้อีฟบ้างเลยวะอดัมส่องไฟหน่อยอดัมไม่ส่องไฟเลย เงียบกริบครับ เอาเหยื่อพิเศษไป เงียบกริบเงียบกริบ เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าในจอมันมีแผง เรดาร์อะไรสักอย่างด้วยว่ะ เนี่ย ในจอในคันเบ็ดอะครับ หมุนเข้ามาครับหมุนเข้ามาครับ ขอให้เป็นปลาชนิดใหม่ทีครับ ฮึบ กระพงขาวเฮ้ย เราเคยได้ยังวะ เคยได้แล้วถ้าไม่ขึ้นมาเนี่ยเป็นปลาขนาดกลางนะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ พันธุ์อื่นบ้างวะ เนี่ยดูจอที่คันเบ็ดของน้องอีฟแล้วครับ มันมีจอบอกอะไรสักอย่างโอ้โหเดี๋ยว ปลาตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่องมัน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 เอาเรื่อง ตกยากตกยาก แรงมันเยอะพอควร มีลุ้นในปลาขนาดใหญ่ครับมีลุ้นเป็นปลาขนาดใหญ่ครับ มีลุ้นเป็นปลาขนาดใหญ่ครับ โคตรยากเลยทุกคนโคตรยากเลยทุกคน มาดึงเข้ามาดึงเข้ามาไอ้ปลาดึงเข้ามาไอ้ปลาอีกนิดเดียวมา แกเสร็จฉันละ ปลาขนาดใหญ่ ปลากระทงล่ม กูได้แล้วเว้ย ผมได้ปลาขนาดใหญ่อะซ้ำครับตอนนี้ทุกคน โอเคปลากระทงล่ม อย่างน้อยก็ได้แต้มนะ อีก2ตัว เฮ้ยเหนื่อยเลย ปลาขนาดใหญ่มันแรงมันเยอะครับ โอ้อัดปลาใหญ่เหนื่อยวะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บนจอนี่หมายถึงอะไรอะเรดาร์ ไม่เห็นบอกอะไรเลยครับบนจอ ในคันเบ็ดอะ ดูวิวไปก่อน วิวไม่ค่อยเห็นนะมืดๆนะครับในถ้ำนะผมก็เลยเปลี่ยนแว่นให้เป็นแว่นใสอะ ให้น้องอีฟใส่อะ ดูครับดูวิวไปครับ ต้นองุ่น ดูวิวต้นองุ่นไป เพลงก็ค่อนข้างสงบนะตรงนี้นะ แต่ปลาไม่ควรสงบนะ น้องอีฟอยู่ในมืดที่มืดก็ดำเหมือนกันนะเนี่ย จะได้ไหมครับวันนี้ จะได้ไหมวะ เปลี่ยนเหยื่อดีกว่า เงียบเกิน เอาเป็นนี้แหละเอาปลาใหญ่มันชอบปลาหั่นชิ้นทุกคน กินไหม จะกินไม่กิน ไม่กินจะย้ายที่นะเว้ย มันเงียบเกินอะ เนี่ยอดัมสองขาน้องอีฟอยู่เอ้ยปลากินครับปลากิน โอ้โหปลาตัวเล็กแล้วว่ะทุกคน ปลาไก่ละ ปลาไก่อีกแล้ว โอ้โหได้ยางรถ10 ล้อ ชิบหายเอ้ย ยางรถที่กลายเป็นขยะทะเลส่งผลเสียเออกูรู้ว่าส่งผล ให้กูด้วยเด้ เซ็งชิบหายเปลี่ยนมุมก่อน เปลี่ยนมุมก่อน ดีนะมันไม่ตกยาก ตกยากก็ได้ไม่ได้ผมจะด่าเขาให้ครับ ด่าใครก่อน โอเคตรงนี้น่าจะวิวดีอยู่ ลองดูครับปานชิ้น มืดเหมือนกันนะมันไม่มีแสงลอดเข้ามาเลยอะถ้ำเนี้ย มีแสงแค่ตรงกลางแต่ก็โดนใบไม้บัง ยางรถยนต์เอามาทำไมกัน ตกปลาวนไปครับ ผม สตอรี่ไม่ถึงไหนแล้วทีครับ เพราะว่าตกปลาเนี่ย ได้ปลาก่ายแล้วทุกคนเซ็งว่ะ โคตรเซ็งเลยว่ะ เนี่ยปลากากผมก็ลากมาที่แป๊บเดียวก็ได้อะเนี่ย ดูดิ ได้กุ้งครับ ล็อบสเตอร์ โคตรเซ็งเลย อยากได้ปลาตัวใหญ่ต้องทำไงวะ ตกใกล้ๆริมฝั่งดู เผื่อปลามันอยาก กินเหยื่อริมฝั่ง นี่แหละนี่แหละนี่แหละ มา ปลาตัวใหญ่ ขอให้เป็นปลาตัวใหญ่ขอให้เป็นปลาตัวใหญ่ขอให้เป็นปลาตัวใหญ่ ขอให้เป็นปลาตัวใหญ่ครับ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  กดยากมากปลาตัวใหญ่กดยากมากปลาตัวใหญ่กดยากมาก มาครับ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 ลากเข้ามาลากเข้ามาลากเข้ามามันแรงหมดแล้วมันแรงหมดแล้วอีฟมันแรงหมดแล้วอีฟมันแรงหมดแล้วอีฟ ตัวอะไรมา นี่แหละ ปลาทูน่าครีบน้ำเงินแปซิฟิกอะ โอเค ปลาทูน่าครีบน้ำเงินแปซิฟิกเป็นปลาในวง แมคเคอเรลสามารถยาวได้ถึง6 เมตรและหนักได้ถึง2 ตันเลยนะโอ้โหอีฟดึกมาได้ไงวะเนี่ย ว่ายน้ำเร็วและล่าเหยื่อทั้งวันเนื่องจากขายได้ราคาปลาทูน่าครีบน้ำเงินจึงถูกล่ามากเกินไปและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ รู้ อีกตัวเดียวครับอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้นอีฟ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ เปลี่ยนมุมแล้วโอเคขึ้นว่ะ ผมเป็นห่วงน้องอีฟจังเลยกลัวน้องลื่นจังเลยนะดูดิใส่ส้นสูง ยืนบนหินแล้วหินเปียกน้ำเลยนะ ไม่น่ากินครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อ part หน้าแล้วกันครับ part นี้น่าจะเดี๋ยวน่าจะยาวเกินไปก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาล่าท้าปลากันต่อนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ